สวัสดีค่ะ พบกับเราและรายการ Chance for Future โอกาสแห่งอนาคต by อว ค่ะ รายการที่จะพาไปรู้จักกับงานวิจัยดีๆ ที่นำเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมเข้ามาพัฒนาประเทศตามนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นั่นเองค่ะ ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางททบ ห้า โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าความสวยงามและความต้องการมีสุขภาพดี เป็นความต้องการที่อยู่คู่กับมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพได้อย่างยาวนาน ตลอดจนความสนใจเทคโนโลยีและศาสตร์ทางด้านความงาม ที่ขยายเป็นวงกว้างอย่างไม่จำกัดเพศหรืออายุ ที่ได้เปลี่ยนทัศนคติของผู้คนในยุคใหม่ที่มีต่อความสวยความงามให้เป็นไปในทิศทางบวก ผู้บริโภคจึงหันมาศึกษาและทำความเข้าใจเทคโนโลยีใหม่เชิงการแพทย์และความงามมากขึ้น และมีแนวโน้มที่ยอมรับและตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการประเภทใหม่ ที่จะตอบโจทย์ความต้องการของตนเอง ซึ่งเทคโนโลยี Microneedle เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนำส่งสารสำคัญผ่านผิวหนัง แต่การผลิตแบบเดิมยังมีข้อจำกัดและใช้เวลานาน นักวิจัยไทยจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเข็มขนาดไมโครเมตรบนผืนผ้าอย่างรวดเร็ว ที่เรียกว่าเทคโนโลยีไมโครสไปค์สู่การจัดตั้งบริษัทสตาร์ทอัพภายใต้ สวทช นั่นก็คือบริษัท Spike Architectonic จำกัด ที่สามารถนำไปต่อยอดในอุตสาหกรรมความงามสุขภาพและการแพทย์ในอนาคตได้ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณต่อตระกูลภูลโสภาค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ บริษัท Spike Architectonic นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรว
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ต่อแล้วกันนะคะพี่ต่อคะอะไรเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งบริษัท
ได้ครับ
Spike Architectonic นะคะ
บริษัท Spike Architectonics นะครับเป็นบริษัทที่เป็น Deep Tech Startup นะครับภายใต้
อื
สวทช
ม
กระทรวงอวนะครับเราคือหนึ่งในเก้าบริษัท
ค่ะ
Startup ที่เป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันนี้ สวทชเนี่ยผลักดันนะครับให้นักวิจัยนะครับแล้วก็ผลงานวิจัยต่างๆที่มีศักยภาพของ
อืม
สวทชนะครับ
ค่ะ
ซึ่งศักยภาพนี้เรามองทั้งในมุมของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มองในมุมของการแข่งขันในตลาดนะครับและที่สำคัญเลยคือโดยส่วนมากแล้วเทคโนโลยีเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในระดับโลกนะครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้นและที่มาที่ไปของ
อืม ค่ะ อื ม
บริษัท Spike Architectonics นะครับได้จัดตั้งขึ้นนะครับเนื่องจาก
ค่ะ อ่า
นักวิจัยนะครับในส่วนของ ทีมวิจัยเข็มระดับนาโนนะครับของ
ค่ะ
Nanotech สวทชเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็ศึกษาในเรื่องของ Micro Needle นะครับมามากกว่า ห้าปีแล้ว
อืม โอ
นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้
้
พร้อมนะครับที่จะนำออกมาพัฒนาเป็นยกระดับในสเกลของระดับอุตสาหกรรมนะครับ เรามอง
ค่ะ
Micro Needle เนี่ยเป็นในส่วนของเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม
อืม
ครับที่สามารถต่อยอดนำไปใช้ได้ในอุตสาหกรรมในกลุ่มต่างๆ ที่เราสนใจ
ค่ะ อ่า
ในปัจจุบันครับ
ชื่อบริษัทค่ะ Spike Architectonics นี่คือมันคืออะไรเหรอคะ
ครับคำว่า spike นะครับก็คือ
อืม
หนามหรือว่าเข็มในภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกคำหนึ่ง architectonic เนี่ยมีความหมายถึงการที่เทคโนโลยีเราเนี่ยสามารถดีไซน์รูปแบบ หรือว่าดีไซน์
อืม
ลักษณะเฉพาะนะครับที่ทาง
ค่ะ
Spike เนี่ยมีความโดดเด่นกว่าคู่แข่งในกลุ่มของอุตสาหกรรม microneedle ในปัจจุบันครับก็เลยเกิดคำว่า
อืม
Spike Architectonics
อือหือ
ขึ้นมาเป็นชื่อบริษัท
ค่ะ
ครับ
ต่อไปค่ะ Microneedle มันคือเป็นเทคโนโลยีอะไรยังไงอะคะพี่ต่อ
ครับ microneedle เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเข็มระดับไมโครเมตรนะครับที่
อือหือ
ในลักษณะของความสนใจในปัจจุบันนะครับ microneedle เนี่ยสามารถ
ค่ะ
apply นำไปใช้ได้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
อุตสาหกรรมความงามนะครับอุตสาหกรรมสุขภาพ
ค่ะ
และที่สำคัญคืออุตสาหกรรมการแพทย์ในอนาคต เข็ม microneedle เนี่ยครับมีความเล็กกว่าเส้นผมของน้องแพรวเนี่ยเมื่อเอาความกว้างของเส้นผมเนี่ยมาแบ่งเป็น
โอ้
ห้า ส่วน เข็ม microneedle ต่อ
ค่ะ
หนึ่ง เข็มที่ Spike สามารถพัฒนาได้นะครับที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ไมครอน ที่ยาวที่สุดของบริษัทเรานะครับ
อืม อือหือค่ะ
จะเล็กกว่าผมของน้องแพรวเนี่ย ห้าส่วน
โอ้โห
ก็คือง่ายๆก็คือเอาเข็ม
ค่ะ
เอาผมนะครับมาผ่าเป็น ห้า ส่วน
อืม
microneedle เนี่ยเล็กขนาดนั้น
อือหื
ครับ
อถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเล็กมากๆแล้วก็น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้หลายอย่างแล้วเทคโนโลยี Microspike ค่ะนำไปใช้กับอุตสาหกรรมใดบ้างเหรอคะ
ปัจจุบันนี้ บริษัท Spike นะครับเราสนใจในส่วนของ
ค่ะ
เอส เค ยู แรกหรือผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทนะครับในกลุ่มของอุตสาหกรรมความงาม
อืม
นะครับ product แรกที่เราจะพัฒนาแล้วก็ launch ออกมานะครับในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยเป็นในส่วนของแผ่นแปะลบเลือนริ้วรอยครับ
ฟังดูดีมากค่ะ
ใช่ครับซึ่งแผ่นแปะลบเลือนริ้วรอยเนี่ยน้องแพรวจะเป็นแผ่นแปะในส่วนของแผ่นแปะใต้ตา
<laughs> อ๋อดีเลย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของแผ่นแปะร่องแก้ม
ค่ะ แล้วยังมีในอุตสาหกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
อุตสาหกรรมที่เราสนใจในกลุ่มอุตสาหกรรมต่อไปนะครับก็คือเป็นในส่วนของการแพทย์อนาคตมันจะมี ข่าวชิ้นหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าน้องแพรวน่าจะเคยได้ยินก็คือว่าเป็นแผ่นแปะ นำส่งวัคซีน
อ๋อ
นะครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเดียวกันของ Microspike แล้วก็
ค่ะ
บริษัทสไปซ์เราสามารถพัฒนาได้นะครับเพื่อให้เป็นแผ่นแปะที่สามารถนำส่งสารสำคัญในเชิงของการแพทย์อนาคตได้ครับ
ต่อไปก็คือเราก็จะเจอแผ่นแปะเหล่านี้แหละ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของสุขภาพเราได้
ใช่ครับ
อืมหลักๆก็จะมีทางด้านของความงามแล้วก็ทางการแพทย์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คราวนี้คิดว่าเทคโนโลยีไมโครสไปก์ตรงนี้ค่ะจะเข้าไปส่งเสริมในภาคอุตสาหกรรมได้ยังไงบ้างคะพี่ต่อ
อย่างที่เล่าให้น้องแพรวฟังว่าบริษัท Spice Architectonic นะครับเป็นบริษัทที่ทำแพลตฟอร์มเทคโนโลยีในเรื่องของ Micro Needle นะครับ
ค่ะ
เราสามารถทำงานได้กับทุกอุตสาหกรรม
อือหือ
หรือว่าง่ายๆก็คือสามารถทำงานได้กับทุกกลุ่มลูกค้า นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของความงามนะครับ
อืม
ท่านไหนมีอุตสาหกรรมไหนนะครับหรือบริษัทไหนที่มีสารสำคัญนะครับที่เป็น Product ของท่านอยู่แล้วนะครับสามารถนำมาพัฒนา Product ใหม่ๆเพื่อต่อยอดนะครับแล้วก็มีการแข่งขัน
อ๋อ ค่ะ
ใหม่ๆแบบนี้ได้
อืม
โดยทำงานร่วมกับบริษัทสไปซ์นะครับ
อื
แล้วก็ในส่วนของ
ม
อุตสาหกรรมการแพทย์เองนะครับ microneedle หรือ microspike เทคโนโลยีเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็สามารถส่งเสริมได้
ค่ะ
ในทั้งสองกลุ่ม
พี่ต่อมองว่าเทคโนโลยีไมโครสไปก์ของทางพี่ต่อค่ะจะเข้าไปตอบรับกับนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ อย่างที่เล่าให้น้องแพรวฟังนะครับว่าปัจจุบันนี้ผลงานวิจัยของนักวิจัยไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีไมโครสไปซ์นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถแข่งขันได้
ค่ะ
ในตลาดโลกนะครับเนื่องจากเรามีความเร็วในการผลิตนะครับมากกว่าเจ้าตลาดในปัจจุบันนี้กว่ายี่สิบห้า
อืม ค่ะ
เท่า
อือหือ
แล้วเรายังมีสิทธิบัตรในเชิงของการกระบวนการผลิตเข็มระดับไมโครนี่นะครับกว่า ยี่สิบสี่
อืม
ไอ พี นะครับซึ่งความเข้มแข็งตรงนี้จากงานวิจัยนะครับเราสามารถ ส่งเสริมในการสร้าง อุตสาหกรรมใหม่นะครับจากรากฐานงานวิจัยไทย
ค่ะ
ได้นะครับและที่สำคัญเลยคือสร้างเม็ดเงินนะครับลดการพึ่งพาและที่สำคัญเลยคือด้วยความที่
อืม
microneedle เนี่ย microspike เนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถสร้างการแข่งขันใหม่ๆให้กับทั้งสามกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมความงามอุตสาหกรรมสุขภาพและก็อุตสาหกรรมการแพทย์อนาคต
ค่ะ คราวนี้วันนี้มาถึงที่นี่ทั้งทีค่ะพี่ต่อจะมีโอกาสได้เห็นตัวเทคโนโลยีไมโครสไปก์อันนี้บ้างไหมคะ
ได้ครับปัจจุบันนี้พี่ๆทีมนักวิจัยเราพร้อมแล้วนะครับให้
อ๋อ
น้องแพรวแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไป ดูกระบวนการผลิตของเรา
ค่ะงั้นขอไปชมหน่อยนะคะ
นะครับ ได้ครับยินดีครับ
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาภายในห้องแห่งนี้ก็ต้องมีการแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดกันก่อนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นชุดคลีนรูมครับเพราะว่ากระบวนการที่เราขึ้นรูปตัวเข็มไมโครนีเดิลเนี่ยครับต้องใช้ความสะอาดเป็นอย่างสูง
อ่า ค่ะ อืม อ่า ก็เลยต้องแบบเปลี่ยนเป็นชุดสีส้มแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวพี่ต่อจะพาเราไปหาอีกท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม ไปไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักกับดรไพศาลครับหรือพี่โอ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็คือดรไพศาลขันชัยอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีของบริษัท Spike
ใช่ครับ
แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเข็มระดับนาโน นาโนเทค สวทช ด้วย
ใช่แล้ว
อ่า ดีเลยค่ะ พี่โอค่ะพอมีคำถามที่จะมาสอบถามพี่โอด้วย ก็คือว่า
ได้เลยครับ
อย่างตัวเอ่อไมโครสไปค์อะค่ะ ที่ทางพี่ต่อได้เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วเนี่ยพออยากเห็นว่ามันเป็นยังไงอะคะหน้าตามันหรือการใช้งานของมันนะคะพี่โอ
อ๋อ เทคโนโลยี Microspike เนี่ยมันจะมองเป็นเทคโนโลยีที่เป็นค่อนข้างที่เป็นเทคโนโลยีฐานเนาะคือแพลตฟอร์มในการที่จะพัฒนาไปสู่แอปพลิเคชันได้เยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยข้อเด่นของมันเนี่ยก็คือว่าจะมีเข็มที่มีรูปทรงนะครับที่มีครีบเป็นครีบจริงๆผมมีรูปให้ดู
อืม ค่ะ อ่า
อยากดูไหมครับ
ดูค่ะ
เออถ้าอยากดูเนี่ยมันก็รูปร่างหน้าตาเข็มนะครับจะเป็นรูปอย่างนี้เลยครับก็คือว่าลักษณะเป็นครีบเข้าไป
อ๋อเป็นแบบนี้ อื
เนี่ย
ม
ข้อข้อดีของแบบนี้เนี่ยนอกจากที่จะผลิตได้ง่ายนะครับผลิตได้รวดเร็วกำลังการผลิตสูงแล้วเนี่ยวิธีในการนำส่งสารเนี่ยก็จะถือว่านับเป็นวิธีวิธีใหม่
ค่ะ อ๋อ
เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างที่เราปักตัวเข็มเข้าไปผ่านชั้นผิวหนังนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดเป็นช่องว่างเล็กๆช่องว่างเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆรูขุมขนหรือว่าต่อมเหงื่อครับ
อืม อ
แบบนี้เองเนี่ยตัวสารสำคัญต่างๆนะครับก็จะแทรกซึมเข้าไปได้อย่างทันทีเลย
ืม ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเห็นเข็มตรงนี้ครับเดี๋ยวเราผม
ค่ะ
ผมอยากจะให้ไปดูภาพขยายดีไหมครับจะได้เห็นว่าจริงๆเข็มที่เราเห็นเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นนะจริงๆหน้าตาเป็นอย่างไร
ดีค่ะ อยากเห็น ไปค่ะ
ดีไหมครับ
อันนี้เหรอคะ
ตรงนี้ก็ อ่าถ้าจะสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้เข็มนะครับที่เข็มแทบจะมองไม่เห็น
คือภาพขยาย ค่ะ
ตอนนี้เรามาซูมที่กำลังขยายนะครับตรงนี้ช่องแค่แค่อะไรต่างตรงนี้นะครับ
อ๋อ
จะมีระยะเอ่อประมาณห้าสิบไมครอนซึ่งเล็กกว่าเส้นผมอีกนะครับแต่เราลองมาดูไหมครับว่าเทคโนโลยีไมโครสไปค์พิเศษยังไงถ้าเราซูมออกมานะครับเราจะเห็นเป็นครีบเห็นไหมฮะเห็นลักษณะเป็นครีบออกมาเลยแล้วก็จำนวนเข็มก็จะอยู่กันเต็มเลยนะครับที่ขนาดฐานเนี่ยจริงๆขนาดฐานของมันเนี่ยมีขนาดประมาณสองเท่าของเส้นผม
โอ้ ค่ะ อืม อืม คือมันเล็กกว่าสิวเซียนของเราอีกนะคะเนี่ย
เส้นผม เล็กกว่าครับเล็กกว่าครับจริงๆก็
เล็กกว่า
<laughs>
ขนาดเนี่ยพอๆกับรูขุมขนเลยครับ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าปักเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ไม่ให้ไม่ให้เกิดอะไรนะอันตรายต่อผิวหนังนะครับแล้วก็พอเราถอนออกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดร่องรอยแน่นอน
ค่ะ อ
นะครับ
แต่ที่สำคัญเลยที่พี่ต่อเล่าก็คือไม่เจ็บครับ
ืม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
ค่ะ ไม่รู้สึกว่ามีเข็มอยู่
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือว่าปลายเข็มนะครับของเราเล็กมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนาะเพราะจริงๆ microneedle ในท้องตลาดเนี่ยพอจะมีบ้างละ
อื ม อืมค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยปลายเข็มเขาจะมีขนาดใหญ่ครับคำว่าขนาดใหญ่นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบไมครอน
อ๋อ อ่าฮะค่ะ
แต่ของเราอ่ะเล็กถึงสองไมครอนเลยนะครับซึ่งแบบนี้เองอ่ะมันตัวเป็นตัวรับประกันว่าเข็มของเราเนี่ยปักเข้าสู่ชั้นผิวหนังได้อย่างแน่นอน
อืม อื
นอกจากจะปักได้ก็ไม่ทำร้ายตัวเซลล์ผิวหนังด้วยครับผม
ม ค่ะ อือหืออืมโอ้โห วันนี้นะคะเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งขั้นของนวัตกรรมโดยฝีมือคนไทยนักวิจัยคนไทยนะคะที่เขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อเลยอะว่าในโลกใบนี้จะมีเข็มขนาดเล็กแบบนี้
ครับ
แต่ว่าคือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่หลากหลายมากๆและที่สำคัญก็คือสามารถนำมาช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ดีมากๆเลยทีเดียวก่อนจากกันไปวันนี้พี่ๆทั้งสองท่านมีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะ
ครับ ใช่
ครับในส่วนของบริษัท Spike Architectonic นะครับเราพัฒนาแพลตฟอร์ม Microneedle นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนะครับที่สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความงามและการแพทย์อนาคตนะครับถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะพัฒนา product ใหม่ ๆ ร่วมกันกับเรานะครับสามารถติดต่อทีมพวกเราได้นะครับ Spike Architectonic พร้อมที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างการแข่งขันในระดับโลกกับทุกๆท่านครับ
อืมพี่โอสักนิดนึงไหมคะ
ก็เป็นเทคโนโลยีคนไทยนะครับผลิตโดย นักวิจัยไทยล้วนๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปสู่อย่างที่พี่ต่อบอกว่าเข้าไปสู่ตลาดโลก
อา
นะครับว่าผมเชื่อนะครับว่าหากได้รับการผลักดันสนับสนุนที่ถูกวิธีนะครับผมว่าเราไม่รองใครแน่ๆครับ
ค่ะ โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยกระดับงานวิจัยของไทยเนี่ยถือว่าทำได้จริง แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่านวัตกรรมที่เห็นในวันนี้เนี่ยสามารถนำไปตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพได้ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ทางด้านความงามหรือว่าทางด้านเอ่อการใช้เป็นยาในอนาคตนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิตินะคะอีกหนึ่งรูปแบบที่จะนำไปพัฒนาต่อยอด สร้างความก้าวหน้าของประเทศได้แล้วก็ตอบรับกับนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะพี่ต่อแล้วก็พี่โอด้วยขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะถือได้ว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะซึ่งก็มีการนำเอาทั้งเศรษฐกิจชีวภาพมาเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นการนำมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะซึ่งทั้งสองเศรษฐกิจนี้นะคะก็อยู่ภายใต้เศรษฐกิจสีเขียวอย่างที่เราได้เห็นในโครงการต่างๆในแต่ละพื้นที่ที่เราได้นำเสนอนะคะจะเห็นได้ว่าประชาชนสามารถเข้าถึงนวัตกรรมได้มากขึ้นแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะส่งผลทำให้เศรษฐกิจฐานรากไปจนถึงเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยเกิดความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของ Chance for Future โอกาสแห่งอนาคต by อวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเพราะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ